สมาธิทำเอาอะไรบางคนก็คิดว่ายังก่อนบางคนก็คิดว่ารออีกหน่อย บางคนก็คิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาอะไรเหล่านี้เป็นอันว่าเป็นการแก้ตัวทั้งงอนั้นการสอร้างพลังจิตได้มากนั้น เท่ากันกับว่าสร้างอิทธิพลในสิ่งที่จะทำให้เกิดความสำเร็จเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ควรที่จะต้องแสวงหาสัมมาสมาธิท่านทั้งหลายสมาธินั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่าบางคนบางท่านก็ทำไม่ค่อยถูกเมื่อทำไม่ค่อยถูกผลที่ออกมามันก็เลยไม่ชัด ดัดเจนแล้วก็ไม่แจ่มแจ้งแล้วก็ได้ผลน้อยอะไรเหล่านี้เพราะฉะนั้นต้องพากันรู้จักเขาเรียกว่าใช้สติใช้ปัญญาสติปัญญาจะเกิดขึ้นนั้นก็ต่อว่าเราได้มาทำสมาธิในทางที่ถูกต้องก็เกิดสัมมาสติขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายปัจจุบันชาตินี้ก็มีความสำคัญแก่ตัวของพวกเราทุกๆคนบางคนก็คิดว่ายังก่อนบางคนก็คิดว่ารออีกหน่อยบางคนก็คิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาอะไรเหล่านี้เป็นอันว่าเป็นการ